ให้เด็กๆกึ่งผู้ใหญ่พูดบ้าง
เด็กๆเด็กๆเด็กๆเป็นยังไงบ้างการฝึกจิต
ทำอะไรบ้างตอนนี้
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่แล้วเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไร ทั้งภายในและภายนอก
ค่ะก็ตอนนี้ทำอยู่บริษัทก็สำรวจผลิตปิโตรเลียมนะคะก็ ช่วงที่ผ่านมาก็ จริงๆประมาณ10เดือนที่ผ่านมาก็คือเตรียมงานอีเวนต์ใหญ่ของบริษัทอะค่ะก็ปีนี้บริษัทครบรอบ40ปีแล้วก็ในแผนกเบจะมีงานอีเวนต์ประจำปีซึ่งเบก็เป็น co-project owner ค่ะ
โอ้โห
ก็สเกลงานค่อนข้างใหญ่ค่ะจัดที่พารากอนฮอลล์ค่ะแล้วก็จัดที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ด้วยเป็นงานต่อเนื่อง2วัน ก็จริงๆงานทำกับคนเยอะเพราะฉะนั้น
ใช่ งานใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะการฝึกจิตก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าเวลาที่เราดีลกับคนเยอะๆสิ่งที่เราเลือกไม่ได้คือว่าเราจะต้องเจอกับคนแบบไหนค่ะการที่เราคุยกับพนักงานเช่นตั้งแต่การต่อรองราคาหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือมันก็ต้อง
มัน
คือถ้าเราไปด้วยความเรียกว่าเราจะเอาอย่างเดียวอะค่ะบางทีเขาก็อาจจะมีความอึดอัดแล้วก็อาจจะได้ feedback ไม่ค่อยดีค่ะก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเลยว่าเรา มันเป็นเรื่องของกระแส ถ้าเราไปแบบว่าเย็นๆสบายๆหรือสังเกตเวลาที่เราพูดอะค่ะว่าถ้าเราพูดไปด้วยความเสียงสบายๆช้าๆใช่ใช่ค่ะอีกฝ่ายเวลาที่เขาตอบกลับมาค่ะ
แบบลุงป๋อง <chuckles> เขาก็จะตอบเราช้าๆเขาจะคิดไม่ทันเขาจะช้าๆกับเรา
มันก็ ช้าๆเขาก็จะค่อยๆเย็นๆค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เรา
<chuckles> อ๋อ
เหมือนเรา ลองดูว่าถ้าเราใส่อารมณ์ไปอะคู่สนทนาเราอะจะค่อยๆเพิ่ม
หรออันนี้คือเห็นชัดเลย
ใช่ใช่ค่ะเช่นเวลามีการประชุมอะค่ะถ้าใครสักคนเริ่มมีการโวยวาย
อืม
ที่ประชุมก็จะเริ่มร้อนเป็นไฟค่ะลองสังเกตดูหนูว่าคิดว่าคนที่ทำงานทุกคนน่าจะเจอบ่อยอยู่แล้วว่าเวลาที่ มีสักคนหนึ่งอะแค่เริ่มอารมณ์ขึ้น
เริ่มก่อไฟ
เสียงเสียงเริ่มแข็งเริ่มพูดเร็วๆไม่มีจังหวะหายใจค่ะบรรยากาศในที่ประชุมก็จะเริ่มมาคูแต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ร้อนๆอยู่แล้วมีใครสักคนพูดขึ้นมาด้วยเสียงที่สบายๆเย็นๆน่ะบรรยากาศมันก็จะซอฟต์ลงทันทีค่ะ
ผ่อนคลาย อืม
นี่ก็เป็นสิ่งที่คิดว่านำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเวลา10เดือนเตรียมงานค่ะอุปสรรคเยอะมาก
อืม อ่า
ก็จริงๆก็การฝึกจิตก็คือบางอย่างรับมาก็ต้องปล่อยไปอะค่ะก็คืออย่าเอามายึดติดอย่าเอามาเกาะไว้นะคะอย่างที่หลวงพ่อหลวงลุงจะบอกอยู่เลยว่าเรื่องราวผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะก็
ผ่านไป
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้มาค่ะก็ ข้อผิดพลาดระหว่างทางมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่างานใหญ่มาก budget ค่อนข้างสูง
อืม
เราก็ จัดการกับคนเยอะแม้กระทั่งวันงานเองอะค่ะเราตั้งใจว่ารับรองคน500คน แต่ว่ามีคนที่มาจริงๆหน้างาน719คน
โอ้
ค่ะ
เหนือความคาดหมาย
ทุกอย่างต้อง ตัดสินใจหน้างานกระทันหัน ค่อนข้างเยอะมากค่ะคือถ้าเราไม่มีสติหรือว่าถ้าเราหล่นนะคะเพราะว่าสถานที่จำกัดอะเราก็อาจจะทำอะไรไม่ถูกแต่ว่าณวันนี้ที่ได้
อืม อืม
feedback เบื้องต้นนะคะก็คนค่อนข้างประทับใจคนไม่รู้ว่าหลายอย่างเป็นการแก้ปัญหาหน้างาน
อืม
คนคิดว่าเป็นการเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นค่ะ
นี่มันไม่มี plan เลยเพราะว่าเหมือนเราแค่แบบเหมือนนิ่งดูจิตมองสถานการณ์แล้วก็มีช่องทางไหนที่เราเหมือนเดินไปได้ก็ทำเลยอย่างนั้น
ใช่ใช่ค่ะแล้วสิ่งสำคัญก็คือการที่พูดคุยซึ่งการพูดคุยเนี่ยแหละบางคนอาจจะคิดว่าการสื่อสารหรือพูดคุยอะเป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้มนุษย์ทุกคนถ้าพูดได้ก็ทำได้ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยการ skill ขั้นสูงซึ่งจริงๆการฝึกจิตอะสามารถเอามาช่วยใน skill การสื่อสารได้ค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจะต้องนำอาหารข้างนอกอย่างที่บอกว่าคนมาเพิ่ม200กว่าคนเราจะต้องมีการสั่งอาหารข้างนอกเข้ามาค่ะ
อืม
เราก็จะต้องคุยกับทางสถานที่แล้วก็ catering ของเราซึ่งเป็นสยามเคมปินสกี้เนื่องจากปกติในสัญญาจะมีข้อกำหนดไว้
อ๋อ
ก็อาจจะต้องคุยเพื่อให้เขา เข้าใจอะค่ะชี้แจงเรื่องเหตุผลคือถ้าเราไปด้วยอารมณ์ความเหวี่ยงอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าไหร่
อืม
ค่ะแต่ต้องบอกว่าทางทีมทั้งพารากอนทั้งสยามเคมปินสกี้เขา professional มากแล้วเขาก็ คือ energy เขาดีมากค่ะคือไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงคือทุกคนที่เขาส่งมาคือเป็นคนที่พลังงานดีๆคือพร้อมเข้าใจ
อาจจะโชคดีเพราะว่าเหมือนพอเราดูจิตเขาเรียกเราแผ่เมตตาไปก่อนเหมือนพระอาจารย์บอกเราก็เหมือนอยู่ห้อมล้อมด้วยกระแสแบบนี้อยู่แล้วคนที่เราเจอก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบมีกระแสดีๆส่งตอบมาให้กับเรา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะซึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พอเขากระแสของเขาค่อนข้างดีค่อนข้าง welcome เราก็สบายใจที่จะขอการสนับสนุนกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าเอาไปใช้ได้ทุกๆขณะจริงๆเพราะว่าอย่างน้องเบ้แบบเป็นคนรุ่นใหม่ทำงานเจอคนเยอะมันก็เหมือนแบบขนาดไปทำงานไปเจอคนเราก็เอาการฝึกจิตไปใช้ได้ตลอด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็
อืม
จริงๆที่ใช้ได้เยอะที่สุดคือเรื่องคนค่ะเรื่องคนนี่จะใช้ได้เยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อย่างตอนเบเคยเรียนของจิตเวชมาเรียนเรื่อง mental health ตอนปโทค่ะเราจะมีคำพูดหนึ่งว่า
อา
เรื่องของจิตใจค่ะเหมือนการขับรถคือเราบังคับได้แค่พวงมาลัยของตัวเองเราไม่สามารถจะไปบังคับพวงมาลัยคันข้างๆได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเราไปคาดหวังว่าคนอื่นจะเปลี่ยนเป็นในอย่างที่เราอยากให้เป็นน่ะ
อืม อืม
ยากมันก็ต้องสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ตัวเราค่ะซึ่งตัวเราจะปรับยังไงก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิด
อืม
รู้ตัวอยู่เสมอแล้วก็ต้องกลับมาอยู่ที่จิตแล้วก็มองว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามที่มันจะเป็นไปค่ะคือบางทีเรามีช้อยอยู่ตลอดเวลานะคะลอง
เออๆ
คิดดูว่าถ้าเกิดว่า มีรถปาดหน้าเราแล้วเรารู้สึกว่าปล่อยมันไปเถอะอ่ะมันก็อาจจะแค่มันก็ขับไปเราก็ขับไปแต่ถ้าเกิดมีรถปาดหน้าเราแล้วเรารู้สึกว่ายอมไม่ได้ เรา
อืม
ต้องวัดกันสักตั้ง
<chuckles> ต้องวัดกันแน่นอน
ผลก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะคือจริงๆมันการติดใจมันชั่วขณะนิดเดียวเลยค่ะเวลาความคิดที่มันแวบขึ้นมามันก็เหมือนกันค่ะแบบเวลาเราตัดสินใจจะทำอะไรจะพูดอะไรกับใครอะค่ะเป็นเรื่องเดียวกันเลยคือแต่ถ้าเราดูจิตอะเราก็จะ
อีกแบบหนึ่ง อืม
เหมือนรู้ตัวอยู่เสมอว่า เหมือนเขาจะมีบางอย่างมาช่วยดึงเราไว้
อา
เหมือนตัวเวลาดูการ์ตูนตอนเด็กๆอะค่ะตัวร้ายที่มีเขากับตัวที่มีปีกนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดี
ก็คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยทุกอย่างไปตามความคิด ตามอารมณ์อะค่ะคือเวลามีความคิดอารมณ์มันจะมาด้วยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้โฮ
มันก็จะ
พูดน่ารักมาก
มันก็อาจจะทำให้เราไปสู่ในช้อยที่อาจจะไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ค่ะ
โอ้ยนี่แบบว่าเป็นคำพูดที่ง่ายๆแต่ฟังแล้วน่ารักมากเพราะว่าเหมือนคนเราพอไปเกาะความคิดมันมี choice ให้ตัวเองทำอยู่ตลอดเวลาและส่วนใหญ่เราชอบเชื่อความคิดก็ choice ไหนก็ที่ฉันว่าดีมันก็ดีนั่นแหละแต่สรุปสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่เบบอกว่าจริงๆแล้วมันก็แค่ความคิดคือแค่กลับมาที่จิตเหมือนพอรู้สึกเห็นเรื่องราวก็สุดท้ายจะเป็น
ใช่
choice ไหนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
โอ้โฮ
บางทีอย่างที่ทุกท่านจะพูดว่าพยายามอย่าเชื่อความคิดอะค่ะเพราะว่าความคิดเชื่อไหมส่วนใหญ่คนเราอะเข้าข้างตัวเอง
ยาก ใช่
เวลาที่เราเลือกสี
ความคิดมันเป็นของเราไง
ใช่สีฟ้ากับสีชมพูแต่ว่าพื้นฐานเราเป็นคนชอบสีฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อืม
ยังไงเราก็มีเหตุผลให้สีฟ้าอยู่แล้วค่ะ
อืม
คือเราจะมีเหตุผลให้กับสิ่งที่เราอยากจะเลือกเสมอค่ะ
อืม
แต่อันนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนเรื่อง
อืม
ทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งเรื่องความรักเราสังเกตไหมคะเวลาคนมีปัญหาเรื่องความรักอะค่ะ
อืม
คนทั้งโลกดูออกว่าคนคนนี้ดูไม่น่าจะไป รักเขาได้แต่ว่า คนที่รักอะเราก็รู้สึกว่าก็เรารักเขาเขาก็เขาดีใช
เราก็มีเหตุผลที่ดี่
ค่ะเพราะฉะนั้นบางทีความคิดอาจจะ
เรื่องนี้ไม่เคยสังเกตเลยนะคะ
<chuckles> ความคิดค่ะความคิดก็คือเวลาอย่างที่บอกค่ะก็อย่าไปยึดติดกับความคิดความคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องค่ะเราอาจจะเชื่อของเราอยู่คนเดียวแหละว่าสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้อง <chuckles>
ไม่ค่อยถนัดนะคะ เราเชื่อของเราอยู่คนเดียว ใช่ใช่เราเชื่อของเราอยู่คนเดียวเพราะมันเป็นโลกของเราไงเราก็จะเชื่อความคิดของเราอยู่คนเดียว
ใช่
สุดท้ายน้องเบย์บอกว่าต้องกลับมาที่จิตค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะความคิดมันดึงเราไปได้ตลอดง่ายๆด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ยอนุโมทนาค่ะน่ารักด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอสรุป
ขอสรุปหลวงพ่อบอกว่าสรุปหน่อยหนึ่ง
ค่ะก็สรุปก็คือในทุกขณะจิตที่เราใช้ชีวิตอะค่ะเป็นเรื่องปกติที่คนเราอาจจะมี awareness นะคะการแบบว่าระมัดระวังต่างๆในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วคือมนุษย์ทุกคนนะคะเรามีสิ่งที่อาจจะคือเราพยายามหลีกหนีความทุกข์มันเป็นกลไกที่ธรรมชาติสร้างมาให้อยู่แล้วว่ามนุษย์จะรับความทุกข์ได้ขีดจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนจะมีกลไกในการ ที่จะขจัดความทุกข์แตกต่างกันไปแต่ว่าการฝึกจิตค่ะฝึกจิตเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเวลาเครียดต้องกินเครียดต้องนอนเครียดต้องช้อปปิ้งอะค่ะแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันช่วยได้แค่ชั่วคราวนะคะเพราะเครียดแล้วกินน้ำหนักขึ้นก็เครียดอีกนะคะก็จะต้องหาวิธีทำอย่างอื่นค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาโฟกัสที่การดูจิตอะค่ะแล้วก็พบว่า จริงๆชีวิตมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรคือหมายถึงว่า มันก็ ไม่อาจจะตัวตนก็อาจจะไม่ใช่ของเราเพราะว่าเคยสงสัยไหมคะว่าแบบ เรา คือเราตายแล้วต่อให้มีการเกิดใหม่จริงอะเราก็ไม่ใช่คนคนนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอะมันทุกสิ่งมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปค่ะ ถ้าถามเบเลยเบแค่รู้สึกว่าส่วนตัวค่ะเบค่อนข้างโฟกัสที่ here and now นะคะก็คือเราโฟกัสอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ขณะนี้เป็นหลักค่ะก็ ความคิดเป็นสิ่งที่ห้ามได้ยากแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเอ๊ะว่าเรารู้สึกไม่สบายใจอาจจะต้องกลับมาโฟกัสที่การดูจิตแล้วก็มาคุยกับตัวเองข้างในค่ะก็ การดูจิตเบคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางจิตแพทย์จะชอบใช้ก็คือ เราต้องกลับมาใจดีกับตัวเองบ้างค่ะ ก็คือ ค่ะก็อย่าปล่อยให้ความคิดซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบตัวการ์ตูนแบบมีเขาตัวลายๆแบบมันจะชอบหลีดเราไปสู่หนทางของความแบบทุกข์ค่ะ
ความคิดมันไม่เคยปราณีเราเพราะฉะนั้นกลับมาข้างในเรามีความเมตตาเราเมตตากับตัวเองได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้อนุโมทนาค่ะน้องเบ
อนุโมทนาสาธุ นานๆมาทีเห็นไหม บางเรื่องบางราวให้เราเห็นว่าที่สุดเรื่องราวต่างๆมีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์นั้นก็ดับไปที่สุดแม้แต่ร่างกายนี้เราก็เอาไปไม่ได้เอาแต่จิตที่ฝึกดีแล้วไปกุศลคุณงามความดีนี่แหละจะติดตามตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวฉะนั้น